ค่ะสำหรับความประทับใจนะคะที่ได้เรียนที่นี่นะคะก็บรรยากาศเป็นกันเองนะคะ อาจารย์ทุกคนนะคะก็น่ารักนะคะแล้วก็เอ่อให้ความเอ็นดูกับนักศึกษาทุกคนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันทุกคนนะคะให้จบไปเป็นมหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะสนใจอยากมาเรียนนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะรับรองว่ามีความสุขแล้วก็ได้รับความรู้กลับไปอย่างแน่นๆแน่นอนค่ะ
รู้สึกประทับใจนะครับที่ได้เรียนที่ คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุนะครับ ก็ ที่จบมาได้นี่ก็ได้รับ ความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่สนใจจะมาศึกษาทางด้านเทคโนโลยีวัสดุนะครับ แล้วก็เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมก็ขอให้มาลองศึกษาที่นี่ดูก่อนนะครับ ว่าเผื่อจะได้นำไปใช้ในการปฏิบัติงานในอนาคตได้นะครับ
ความประทับใจที่ได้มาศึกษาปริญญาเอกที่คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุนะครับ อันดับแรกก็คือในส่วนของตัวอาจารย์ที่ให้ความช่วยเหลือในการศึกษา แล้วก็การทำวิทยานิพนธ์เป็นอย่างดี แล้วก็ได้ให้ แนวคิดในการ วิธีการวิจัย วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล และก็นำเสนอข้อมูลในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติ รวมถึงบุคลากรของคณะเองให้ความช่วยเหลือในการศึกษาจนจบการศึกษาในครั้งนี้เป็นอย่างดี งั้นก็คือขอเชิญชวนน้องๆที่สนใจเข้ามาศึกษาในส่วนของคณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุ ซึ่งปัจจุบันในส่วนของเอ่อการทำ carbon footprint ช่วยลดภาวะโลกร้อนเป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งในส่วนของถ้าผลิตสินค้าส่งออกตลาดยุโรป ซึ่ง concern เรื่อง carbon footprint เป็นอย่างดี งั้นมาศึกษาที่นี่เอาความรู้ที่ได้ไปใช้ในการประกอบวิชาชีพ เกี่ยวกับการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้กับโลกได้นะครับ เชิญชวนน้องๆทุกท่านมาศึกษาที่นี่ได้ครับ
สำหรับคณะพลังงานและสิ่งแวดล้อมและวัสดุนะคะ ความประทับใจของที่นี่นะคะ เป็นสาขาวิชาที่ความต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็อาจารย์ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ มีทุนการศึกษาสำหรับการทำวิจัยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาเรียนคณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุนะคะ สามารถติดต่อมหาลัยได้เลยค่ะ มีพี่ๆคอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาตลอดจนเราจบการศึกษาเลยค่ะ เชิญทุกท่านเข้ามาเรียนคณะนี้นะคะ
ความประทับใจนะคะก็มีรุ่นพี่แล้วก็ อา คอยประคับประคองเชื่อ <laughs> เกื้อหนุนกันเป็นเหมือนครอบครัวเลยแล้วก็ให้ความรู้ทั้งในเรื่องของวิชาการแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตในการทำงานด้วยค่ะ
เอ่อก็ต้องบอกว่าความประทับใจของผมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าด้วยเนื้อหาหลักสูตรเนะครับก็จะมีอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษากับทางด้านอุตสาหกรรม ได้มีการใช้เรื่องราวหรือว่ามีการใช้เอ่อประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ใน เนื้อหาหลักสูตรนะครับมีความที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่าย แล้วก็ relate กับตัวอุตสาหกรรมได้ดีครับ แสดงว่าเด็กที่เข้ามาใหม่หรือว่าเข้ามาเรียนนะครับ ก็จะสามารถนำข้อมูลหรือว่านำความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ
มาจากคณะพลังงานค่ะ สาขาเทคโนโลยีคุณภาพ ความประทับใจ ที่ได้มาเรียนคณะที่นี่ก็คือหนึ่งก็คือได้ทุนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำวิจัยที่โรงงานจริง ได้ไปเจอเอ่ออุปสรรคหรือว่าปัญหาจริง ๆ แล้วทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง
ประทับใจอาจารย์ ที่ที่นี่ครับก็ช่วยเหลือหลาย ๆ ด้านครับ ทั้งทางด้านวิจัยทางด้านการศึกษานะครับ อาจารย์ก็ช่วยเหลือจน สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็มาเป็นบัณฑิตวันนี้ครับ
สนใจจะมาเรียน สาขาเกี่ยวกับเทคโนโลยีคุณภาพ หรือว่าเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรในโรงงาน พวกความร้อนความเย็นก็สามารถมาเรียนได้ที่คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุสาขาเทคโนโลยีคุณภาพค่ะ
ขอเชิญนะน้องๆที่มีความสนใจทางด้าน พลังงานนะครับผมก็เรียนเชิญมาเรียนที่ คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับที่นี่ก็มีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะแล้วก็ความรู้ที่น้องจะได้เนี่ยก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมได้นะครับ มีประโยชน์มากจริง
ค่ะถ้าพูดถึงความประทับใจที่มีต่อคณะพลังงานนะคะ ก็ประทับใจในหลาย ๆ อย่างอาจารย์พนักเจ้าหน้าที่เพื่อนในชั้นเรียน ก็ได้ประสบการณ์ทางการทำงาน การเรียนรู้ได้ความรู้ต่างๆ มากมาย แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมทำงานวิจัยกับอาจารย์ ก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง ค่ะเวลามีปัญหาก็ปรึกษาอาจารย์ก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี หรือเจ้าหน้าที่ทุกคนในคณะก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ให้ทุกคนนะคะที่มีความสนใจในด้านพลังงานนะคะ มาเรียนที่นี่ด้วยกันเยอะๆค่ะ
ค่ะประทับใจในคณะแล้วก็สาขาที่เรียนค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยดูแลค่ะ อ่าในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การทำงาน ชอบที่นี่มากเลยค่ะ